สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงพงศิริลักษกุล อายุ6 ขวบค่ะ อยู่ป.1/1 อยู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศเชียงใหม่ จะมาเล่านิทานลูกหมูสามตัว ค่ะ คณะครึ่งนานมาแล้ว มีแม่หมูกับลูกหมูสามตัว แม่หมูไปทำงานที่ เลีย แล้วได้ให้เงินกับลูกหมูสามตัว แม่หมูบอกว่า ลูกๆโตแล้ว ต้องไปสร้างบ้านแล้วอยู่กันพวกเอง ลูกหมูสามตัว ไปบอกลาแม่หมู ได้ออกเดินทางแล้วเจอที่สำหรับการสร้างบ้าน ลูกหมูตัวที่หนึ่งได้สร้างบ้านด้วยฟาง ลูกหมูที่สองได้สร้างบ้านด้วยไม้ลูกตัวที่สามได้สร้างบ้านอิฐ1 วันลูกหมูตัวที่หนึ่งก็สร้างบ้านเสร็จแล้ว แล้วลูกตัวที่สอง3 วันบ้านเขาก็เสร็จแล้ว แต่ว่า ลูกหมูตัวที่สามนั้นได้สร้างบ้านอีก เพราะฉะนั้นใช้หลายวันมากเลยใช้10 วันในการสร้างบ้าน อยู่ว่าวันหนึ่งมีหมาป่าตัวหนึ่งหิวโหย เลยได้ไปเคาะประตู ลูกหมูบอกว่านั่นใครน่ะ หมาป่าก็พูดว่า เปิดประตูเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะเป่าบ้าน ลูกหมูตัวที่หนึ่งก็บอกว่าไม่มีทางหรอก ลูกหมูตัวที่เด็กหมาป่าเลยโมโหเป่า ลม บ้านพัง ลูกหมูตัวที่หนึ่งเลยวิ่งไปบ้านลูกหมูตัวที่สอง แล้วบอกว่าล็อกประตูไม่งั้นหมาป่าจะมาเข้ากินพวกเราแน่ๆแล้วหมูตัวที่สองร้องเลยบอกว่าเขาไม่มีทางที่จะทำลายบ้านของฉันได้หรอก แล้วหมาป่าก็ได้มา เคาะประตูแล้วบอกว่า เปิดประตูเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะเป่าลมบ้าน ลูกที่สองบอกว่าไม่มีทาง ลูกหมาป่าเลยโมโหเลยเป่าบ้านไป3 ครั้งบ้านก็พัง และลูกหมูสองตัวก็ได้วิ่งไปบ้านลูกหมูตัวที่สามซึ่งเป็นน้อง และลูกหมูตัวที่สามก็บอกว่าเขาไม่มีทางทำลายบ้านของพวกเราไม่มีทาง เป่าลมบ้านของฉัน พังได้หรอก ลูกหมาป่าได้มาเคาะประตูแล้วบอกว่าเปิดประตูเดี๋ยวนี้ไม่งั้นข้าจะเป่าลมบ้าน ลูกที่สามบอกว่าไม่มีทาง หมาป่าเลยโมโห เลยเป่าลมกี่ครั้งก็ไม่พังเลยสลบลงไป จบ
นิทานเรื่องนี้
นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า การเพียรพยายาม จะเกิดผลต่อเรา
จบยัง?